ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สาม มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามเช้านี้ทั้งหมดถึง เก้า คู่ครับ และ สาม คู่เหมือนเดิมที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ NBA ช่องหลักครับ ก็เป็นทางด้าน Boston Celtics ทำศึกบิ๊กแมตช์กับ Denver Nuggets ตอนตีหนึ่งอินเดียนาเพเซอร์ครับตีห้าเจอกับ Chicago Bulls และอีกหนึ่งคู่ครับ หกโมงเช้าออร์แลนโดเมจิกดวลกับไดโนเสาร์แรปเตอร์ โดยในเกมแรกครับบอสตันเซลติกครับจะได้ดวลกับ Denver Nuggets ครับทั้งสองทีมเป็นอันดับสองของสายบอสตันเซลติกอันดับสองในสายตะวันออกวันนี้นำโดยคู่ทูเจเจสันเททัมกับเจเลนบราวน์ครับเสริมด้วยเดริกไวท์แซมเฮาเซอร์และจอมเก่าตาหวานออฮอฟฟอร์ดผู้เล่นบาดเจ็บน่าจะมีคริสแตฟพอซิงกิสกับจูฮอริเดย์ครับสถานะเป็น day to day ส่วน Denver Nuggets ครับนำโดยมหาเทพนิโคลาโยคิชมหาเทพตัวอีดิทครับเสริมด้วยคู่อย่างจามาลเมอเร่ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์เจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนและคริสเตียนบราวน์ผู้เล่นบาดเจ็บของ Denver มีแค่ตัวสำรองอย่างวิลัตโกคันชาครับแล้วก็เพตันวัตสัน ฟอร์มในซีซั่นนี้ครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากเนื่องจากทั้งสองทีมอย่างที่ผมได้บอกไปครับเป็นอันดับสองของสายทั้งคู่ และเกมนี้ทุกสำนักมองว่าบอสตันเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ประมาณสามแต้มครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงบอสตันแพ้มาสองเกมติดแล้วครับโมเมนตัมและขวัญกำลังใจก็น่าจะเป็นห่วงพอสมควรในเกมนี้แต่อย่างไรก็ตามเล่นในทีดีการ์เด้นคงไม่ยอมแพ้แบบง่ายๆสกอร์น่าจะสูงกว่า สองร้อยสามสิบสี่ ยืนฝั่งสูงดีกว่า คู่ที่สองอินเดียนาเพเซอร์ดวลกับ Chicago Bulls โดยอินเดียนาเพเซอร์นำโดยมหาเทพไทริสฮาริเบอร์ตันครับกับปาสกาลเซียแคมเสริมด้วยไมล์เทอร์เนอร์เอนดรูเนมบาร์และแอรอนเนสมิธครับตัวเจ็บมีแค่เบเนดิกเมทรินครับ ส่วนทีมเยือน Chicago Bulls ครับนำโดยทางด้าน ลองโซบอลกับโจสกิดดี้ครับมัทเทียสบูเซลิสหัวฟูโคบี้ไว้แล้วก็แซคคอลลินส์ครับเป็นเซนเตอร์ห้าเกมหลังสุดของเพเซอร์ชนะสามแพ้สองส่วนบูชนะสองแพ้สามครับเพเซอร์รั้งอันดับห้าในสายตะวันออกส่วนบูรั้งอันดับสิบ เทียบฟอร์มกันแล้วในซีซั่นนี้ครับแม้เกมล่าสุดเพเซอร์จะพลาดไทยกับไมอามี่ก็ตามครับแต่ทรงบาสก็ถือว่ายังไม่เสียครับ เกมนั้นยังมีประสิทธิภาพเกมรุกที่ดีครับ Offensive Rating ยังน่าเชื่อถือได้ครับก็คิดว่าในเกมนี้เล่นในสนามเกนบริดจ์ฟิลด์เฮาส์ครับเพเซอร์น่าจะกลับมาเรียกขวัญกำลังใจโมเมนตัมของทีมกลับมาได้อีกครั้ง และน่าจะชนะทางด้านชิคาโกบูลได้เกิน เก้า แต้มในวันนี้ยืนฝั่งเจ้าบ้านอินเดียนาเพเซอร์ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ออร์แลนโดเมจิกเปิดบ้านแอมเวย์เซ็นเตอร์ครับหรือเคียร์เซ็นเตอร์ต้อนรับการมาเยือนของโตรอนโตแรปเตอร์ตอน หกโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ โดยเจ้าบ้านเมจิกนำโดยอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างปาโลแบนเคโรครับแฟรงค์วากเนอร์ดีกรีบาสแชมป์โลกทีมชาติเยอรมนีครับโคแอนโทนีเคนตาเวียสคาเวลโป๊ป และเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ส่วนทีมเยือนครับโตรอนโตแรปเตอร์ไดโนเสาร์นำโดยทางด้านสกอตตี้บาร์นกับจาคอบโพเทลครับแม่ทัพอย่างอาร์เจแบร์เรตเกรดี้ดิกครับแล้วก็เอมานูเอลควิกลี่เป็นพอยต์การ์ด โดยเจ้าบ้านเมจิกชนะ ยี่สิบเก้า แพ้ สามสิบสอง รั้งอันดับ แปด ครับ ส่วนแรปเตอร์รั้งอันดับ สิบสาม ในสายตะวันออก เทียบฟอร์มในซีซั่นนี้แล้วครับเมจิกก็ดูดีกว่าอยู่ดีครับแม้จะแพ้มา สอง เกมรวดก็ตามครับ และโตรอนโตแรปเตอร์เองครับก็เกมรุกถือว่าไม่ดีครับ หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ แต้มต่อเกมเท่านั้นมาเจอเกมรับแข็งๆแบบออร์แลนโดเมจิกในวันนี้ น่าจะเจาะไม่เข้าครับ เจ้าบ้านน่าจะเป็นทีมที่ดูดีกว่าในวันนี้ครับ แต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนในเกมนี้ครับ คือทั้งสองทีมผลิตสกอร์รวมน้อยกว่า สองร้อยสิบสอง ยืนฝั่งต่ำ โดยคู่แรกนะฮะทัศนะจารย์เจ สาม มีนา สองพันยี่สิบห้า คัดมาให้ สาม คู่สรุปสั้นๆอีกครั้ง บอสตันเซลติกดวลกับ Denver เป็นบาสสามหน้าครับไปฝั่งสกอร์สูง สองร้อยสามสิบสี่ ส่วนอินเดียนาเพเซอร์กลับมาเล่นในบ้านวันนี้เรียกขวัญกำลังใจกลับมาแน่นอนครับเอาชนะชิคาโกบูลได้เกิน เก้า แต้ม ส่วนออร์แลนโดเมจิกครับน้อยครั้งมากครับที่บาสจะออกมาในแนวสูงครับ และเกมนี้ครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ออร์แลนโดเมจิกกับแรปเตอร์สกอร์ต่ำกว่า สองร้อยสิบสอง ขอยืนฝั่งต่ำออร์แลนโดเมจิก ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ